สวัสดีฮะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะ เข้าสู่ช่อง Grand B นะฮะ อยู่ในรายการ Grand B Reaction นะฮะกับผม Grand เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ห่างหาย หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะ จำไม่ได้แล้วรู้สึกเดือนสองเดือน เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่ เอ่อ เปิดเทอมมาเรียนเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบว่างานเยอะมาก แล้วงานเยอะไม่เท่าไหร่ก็ โอ้โห มีทำงานนู่นนี่นั่นหาเงินบ้างนะฮะ ก็ไม่มีเวลามาว่างพอมาตัดคลิปมาทำคลิปเลยนะ เออ มีหนัง หนังเดือนนี้ก็ไม่ไม่แทบจะไม่ได้ดูเลยช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่ผมไม่ได้ดูหนังเลยนะฮะ ตัวอย่างหนังอะไรเงี้ยข่าวหนังไม่ได้ติดตาม โอ้โห no idea นู่นนั่น แทบจะไม่ได้เกาะติดสถานการณ์ของของวงการหนังเลยเดี๋ยวนี้ เออ เรียนกับทำงานแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ย้ายบ้านนู่นนี่นั่นด้วยก็ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่เลยนะฮะ ก็เลย อ่า ตอนนี้ก็มีโอกาสมาเลื่อนเฟซ เออ เลื่อนเฟซ แล้วก็เห็นตัวอย่างใหม่ของ Black Panther นี่ถูกปล่อยออกมาแล้วนะ เป็นตัวอย่างที่สอง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไฮบ้างนะฮะ อยากจะตื่นเต้นบ้าง เพราะว่าผมไฮกับตัวอย่างของของ Black Panther สอง เนี่ย ตัวอย่างแรกอะไฮมากๆนะ น้ำตาคลอเลยตอนดูตัวอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาทำ React ตอนดูตัวอย่าง เอ่อ ตัวอย่างที่สองของ Black Panther นะฮะ ก็คลิปนี้ก็คงไม่ได้จำคัดตัดอะไรเยอะแยะนะ ก็คงลงอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลามาตัดตัดคลิปนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ถ่ายไงลงอย่างนั้นเลยนะฮะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะ ที่หายหน้าหายตากันไปนานนะฮะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่ม reaction กันเลยดีกว่านะฮะ กับตัวอย่างของ Black Panther Wakanda Forever ตัวอย่างที่สองนะฮะ อ่ะ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไปดูกันเลย อันนี้ผม happy นะ เพราะว่าผมคาดการณ์ก่อนตัวอย่างแรกจะโผล่มาแล้วว่าทิชาร่าน่าจะน่าจะตายดีอยู่แล้วนะฮะ รอเสียงก่อน เพราะผมไม่ค่อยอยากให้มามา recast ตัวละครใหม่อะ
Only the most broken people
ธีมยังคุมคุมเดิมอยู่นะ คือความ ความโศกเศร้าจากการจากไปอะไรเงี้ย
can be great leaders.
ของกษัตริย์ในในโทนเรื่องอะนะ อืม อือหือ มาเป็นเขาเรียกว่าอะไร โทนฮิปฮอปเหมือนเดิมนะ เออ โทนโทนโทนธีม มาดูว่าเราจะได้เห็น เห็นโฉมแรกของแบ็ค เฮ้ย เมื่อกี้ลอยได้เหรอวะ
He's coming for the surface world.
อืม เผลอๆนี่
Know what you whisper.
เผลอๆ Black Panther นี่น่าจะแบบว่ายิ่งใหญ่สุดในในสามเรื่องของปีนี้ของมาเวลเลยอะ อืมโอ้โหคงท่วมคงท่วมทั้งประเทศอะ
To strike.
นี่โอ้ยบินได้จริงๆด้วย โอ้โห ผมเพราะว่าผมคิดอยู่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรอ่ะคือมันไม่สามารถมาบุกวากันดาได้เว้ย
Show them who we are.
จะมีไหมจะมีลูก ชูรี่เหรอสรุปเป็นชูรี่ใช่ไหม โอ้โห ชัวชัวร์ ก็คงเป็นอย่างที่เราคาดคาดกันนั่นแหละก็คงเป็นน้อง เพราะว่าเป็นเชื้อสายกษัตริย์มันก็ต้องสืบทอดกันอยู่แล้วเนาะไม่น่าเป็นคนอื่นได้ อ่ะจบกันไปแล้วนะฮะ จบกันไปแล้วนะฮะก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรทุกตอนต้นของตัวอย่างเราก็จะเห็นของธีมที่แอบแอบเป็นธีมธีมเดิมจากธีมแรกของตัวอย่างแรกอยู่นะก็จะมีความแบบว่าสิ้นหวังจากที่กษัตริย์ได้เสียได้ตายไปในในเนื้อเรื่องอะเนาะเออตัวของ อะไรนะ ตัวของทีชาร่าเออได้ตายไปผมก็คิดว่า นั่นแหละก็น่าจะเป็นอย่างที่เราคาดกันเพราะว่า Black Panther ที่เผยโฉมมาเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น เอ่อทรงของตัวก็เป็นผู้หญิงอ่ะก็น่าจะเป็นชูรี่ที่เป็นน้องสาวของเขาอะเนาะเพราะว่าผมก็คิดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนต้นนะเพราะว่า Black Panther มันต้องสืบเชื้อสายการเป็น ทายาทกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นคนอื่นไม่ได้เนาะเออจากที่ผมคิดแล้วก็อยากให้มันเป็นเองอะนะแล้วก็ผมคิดมาตั้งแต่ไหนเอ้ยผมคิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะว่า เอออยากให้ตัวของทีชาร่าเขาเขาได้ตายไปในเนื้อเรื่องจริงๆเหมือนที่ตัวของแชดวิกเขาเขาเสียไปไม่อยากให้ตัวละครมันถูก recast หรืออะไรเงี้ยอยากให้ เป็นเป็นเขาคนเดียวอะไรเงี้ยเออก็ก็ต้องมารอดูกันส่วนไอตัวอย่างนี้มันก็เปิดเผยให้เห็นแล้วว่าเนมอร์มันมีมันมาบุกยังไงมันมา มาโจมตียังไงเราจะเห็นว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรตัวของ เมืองวากันดาประเทศน้ำมันไหลเข้าท่วมหมดเลยนะจะมีอยู่บางฉากฉากหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนะฮะแล้วก็ มีฉากที่ตัวของ ราชินีของของประเทศนะที่เป็นแม่ของทีชาร่าอะไรเงี้ยได้คุย จริงๆจังๆกับกับตัวของเนมอร์ด้วยนะฮะก็น่าตื่นเต้นดีน่าตื่นเต้นดีว่าว่าเป้าหมายจุดประสงค์ของเนมอร์จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะแล้วก็สิ่งที่ผมผมคิดไว้ก็คือเนมอร์มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนนะเพราะว่าจากตัวอย่างแรกที่ดูแต่ไม่ได้ทำ reaction นะเออก็คิดไว้ตั้งแต่แต่แรกแล้วว่าถ้ามันไม่มีอะไรพิเศษเนี่ยมันมันไม่สามารถมาบุกบุกวากันดาได้หรอกก็อย่างที่เราเห็นกันแล้วว่ามันสามารถโหบินได้กระโดดข้ามตึกนู่นนี่นั่นก็พอจะรู้แล้วว่าเนมอร์มันโหดขนาดไหนแล้วกองทัพมันก็น่าจะโหดตามนั้นด้วยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะที่เห็นจากตัวอย่างคร่าวๆเมื่อกี้นะฮะก็ ยังไงก็เดี๋ยวผมไปละมีเวลามามามาทำแค่นี้นะเดี๋ยวจะไปเก็บของนู่นนี่นั่นต่อแล้วนะฮะก็คงไม่ได้ตัดอะไรเยอะแยะคงไม่ได้ตัดคงไม่ได้ตัดเลยดีกว่านะสำหรับคลิปนี้ก็คงถ่ายแล้วก็เดี๋ยวเอาคลิปที่ดูเป็นตัวอย่างเงี้ยมาตัดแปะลงเลยนะฮะก็ขอโทษทุกคนที่หายหน้าหายตากันไปนานด้วยนะครับถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะแวบๆมาทำบ้างเนาะเออประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข่าวหนังอะไรเงี้ยผมไม่ได้ค่อยได้ติดตามเลยขอโทษทุกคนไว้ด้วยนะฮะสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายเจอกันใหม่ตอนที่ผมมีเวลามาทำนะ บ๊ายบาย